พลังสั่งจิต ดึงดูดความรัก และสัมพันธภาพที่ดี ฟังทุกวัน หรือทุกคืนก่อนนอน เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่อง พลังสั่งจิตนี้เป็นข้อความที่ทรงพลัง ช่วยให้คุณดึงดูดความรัก คนรัก สัมพันธภาพที่แสนดีและแสนวิเศษเข้ามาในชีวิต ทุกท่านสามารถกล่าวออกเสียงตาม หรือกล่าวในใจได้ ฉันดึงดูดความรัก และความเอาใจใส่ของผู้คนเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันดึงดูดสุขภาพและสัมพันธภาพแห่งความรักที่ดีงาม ฉันปรารถนาได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันปรารถนาความรักและการดูแลเอาใจใส่จากคู่ชีวิตของฉัน จากคนรักของฉันอย่างมั่นคง ฉันขอบคุณสำหรับความรักที่โอบล้อมฉัน ฉันขอบคุณสำหรับวิธีที่ฉันรักตัวเองและยอมรับตัวฉันเอง ฉันเป็นผู้ให้ความรักและได้รับความรักอย่างมีความสุขทุกๆวัน ฉันเชื้อเชิญความรักเข้ามาในชีวิตฉันอย่างร่าเริง ฉันเปิดหัวใจเพื่อรับความรัก และฉันรู้ดีว่าฉันปรารถนาความรักที่ดี ฉันเปิดรับหัวใจสำหรับสัมพันธภาพที่แสนวิเศษเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ว่าฉันไปแห่งหนใด ฉันค้นพบความรัก ไม่ว่าฉันไปแห่งหนใด ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันดึงดูดผู้คนที่ปรนนิบัติฉันด้วยความเคารพ ฉันดึงดูดผู้คนที่ซื่อสัตย์และใจดีต่อฉัน ฉันมีค่าสำหรับความรักที่ยั่งยืน ฉันมีค่าสำหรับความรักที่สวยงามและน่าทนุถนอม ฉันปรารถนาคนรักที่ใจดี และเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่ฉันเสมอ ฉันซาบซึ้งใจสำหรับความเต็มใจในการตกหลุมรัก ฉันซาบซึ้งใจสำหรับการเปิดรับความรักในรูปแบบต่างๆ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันมีความรัก เป็นผู้ให้และผู้รับความรักที่ดี ฉันอนุญาตให้หัวใจได้มีความรักจากคนที่ดีและมีคุณค่าคู่ควรแก่ตัวฉัน ฉันเปิดใจสร้างทางสำหรับสัมพันธภาพที่น่าอัศจรรย์ใจ ฉันยินดีต้อนรับคนรักเข้ามาในชีวิตของฉัน และสัมพันธภาพที่เป็นไปอย่างธรรมชาติ ฉันมีความสุขแบบผ่อนคลายกับสัมพันธภาพที่แท้จริง ฉันปรารถนามีความรู้สึกที่ปลอดภัยและมั่นคงในสัมพันธภาพแห่งความรัก ฉันปรารถนาที่ได้รับความรักและการยกย่อง ฉันมีค่าในความรัก ฉันมีคุณค่าคู่ควรกับความเติมเต็มในสัมพันธภาพแห่งความรักตลอดไป ขอให้คุณได้ฟังอย่างต่อเนื่อง คุณอาจประหลาดใจในสัมพันธภาพที่ดีแห่งความรัก คุณคือคนที่มีคุณค่าและคู่ควรที่ได้รับความรัก การยกย่อง และมีความสุขความสมหวังตลอดไป ด้วยรักจากใจของ นิกกี้ Powerful Mind ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามช่อง นิกกี้ Powerful Mind